Thailand Pass คือตัวปัญหาในการเปิดประเทศทำไมต้องรอให้เป็นโรคประจำถิ่น1กรกฎาคมถึงจะยกเลิกได้ อันนี้คือยังไม่ได้มีข่าวใดๆออกมาว่าจะยกเลิก Thailand Pass 1กรกฎาคมนะครับยังไม่ได้มีการพูดแต่ว่า อันนี้คือเราก็คาดเดาไม่งั้นไอ้เรื่องโรคประจำถิ่นเนี่ยมันจะมีไปทำไมถ้าเกิดว่าเป็นโรคประจำถิ่นที่เขาตั้งว่า1กรกฎาคมขอเวลาจนถึง3เดือนประมาณเนี้ยที่จะเคลียร์อะไรทั้งหลายแล้วก็จะประกาศ1กรกฎาคมให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยซึ่งก็หมายความว่ามาตรการทุกอย่างควรจะยกเลิกทั้งหมด รวมถึง Thailand Pass ด้วยถูกไหมคือมันควรจะเป็นแบบนั้นเราก็เลยคาดเดา ความจริงอาจจะเร็วกว่าหรืออาจจะช้ากว่าก็ได้ แต่ทีนี้ Thailand Pass นะควรจะยกเลิกตั้งแต่ตอนนี้ จากการที่ออฟได้ทั้งทำโพลมาทั้งอ่านคอมเมนต์ของเพื่อนๆมาตลอดเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าไทยหรือว่ามีคนรู้จักหรือครอบครัวที่จะเข้าไทยเนี่ยปัญหาที่เขากลัวกันมากที่สุดก็คือ Thailand Pass ไอ้เรื่องจองโรงแรมหรือตรวจโควิดหรืออะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องรองลงมาแต่ว่าปัญหาสำคัญที่สุดคือ Thailand Pass ซึ่งรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเราก็เคยอ้างว่ายกเลิกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เอาไว้เก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวเอาไว้ตามตัวนักท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ซึ่งออฟก็เคยเดาอีกครั้งหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้ประกาศเรื่องโรคประจำถิ่นนี้ว่า จะยกเลิกเดือนพฤศจิกายนหรือเปล่าเพราะว่าอย่างครั้งที่แล้ว Certificate of Entry หรือ COE เนี่ยที่คนรุ่นเก่าต้องขอเนี่ยก็เลิกตอนพฤศจิกายนก็คือหลังจากครบ1ปีจะต้องรอ Thailand Pass ครบ1ปีถึงจะไม่ใช่เลิกนะอาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างเงี้ย แล้วทีนี้มันคือตัวปัญหาเลย ส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆคือความไม่เสถียรของระบบคือมันจะชอบมีปัญหาทุกครั้งอันนี้คือประจำนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆอย่างเช่นเปลี่ยนมาตรการทั้งเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยแล้วก็ต้องมาปรับระบบ Thailand Pass ให้รองรับใช่ไหมอย่างเช่นเปลี่ยนจาก Test and Go กักตัว1คืนเป็น2คืนก็คือคืนที่1กับ5ตอนนั้นมีปัญหาอีกแล้วจำได้แล้วพอกลับมาเหลือเป็น Test and Go 1คืนก็มีปัญหาอีกบางทีก็เป็นช่วงสั้นๆบางทีก็นานแล้วก็ล่าสุดคือยังไม่ได้ปรับมาตรการอะไรเลยแท้ๆปกติออฟจะต้องลงให้เพื่อนๆอยู่เป็นประจำนะครับที่มาขอให้ออฟช่วยซึ่งก็มีบางช่วงก็ smooth ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าช่วงนี้เขาแค่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของคนที่จะเข้าทางพรมแดนทางบกฉะนั้นถ้าใครเข้าเว็บไซต์ Thailand Pass ก็จะสังเกตเห็นว่ามีแยกละทางอากาศกับทางบก ปรับอยู่แค่นั้นเองกลายเป็นว่าปัญหาเดิมกลับมา API Server Error ซึ่งที่ทำอยู่บางคนก็ต้องลงหลายครั้งมากกว่าจะผ่าน บางคนครั้งเดียวไม่มีปัญหาอะไรบางคนก็ต้องลงซ้ำอีกหนึ่งรอบบางคนลงกี่รอบกี่รอบก็ยังไม่ผ่าน ประเด็นคือมันเกิดจากความไม่เสถียรของระบบ อย่างน้อยก็ระบบทำให้มันดีให้มันไม่มีปัญหาแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้ เรื่องที่2คือเรื่องของสแคมซึ่ง Thailand Pass เนี่ยคืออ่อนเรื่องของการติดต่อสื่อสารมากของเดิม COE เรายังมีปัญหาหรืออะไรยังถามสถานทูตได้ส่วนเขาจะตอบห้วนไม่ห้วนหรือรับสายไม่รับสายนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ Thailand Pass กลายเป็นว่าคือมีช่องทางติดต่อนะแรกๆไม่มีนะผ่านมาเกือบเดือนกว่าจะโผล่มาว่าติดต่อทางไหนแล้วก็ช่องทางติดต่อก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยแล้วก็ไม่เคยตอบก็คือถามอะไรไปไม่เคยตอบมีอีเมลว่าถ้าเกิดกรณีแบบเร่งด่วนอีกไม่กี่วันจะเดินทางแล้วให้ติดต่อเขาไปโอเคว่าพอติดต่อแล้วก็จะมี QR ส่งมาซึ่งไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นปัญหาหลายๆอย่างก็คือไม่เคยสื่อสารเอาเป็นว่าถ้าเรานึกถึงว่าเขาควรจะมีเหมือน call center หรือ customer service เหมือนพวกบริษัททั่วไปที่มีปัญหาอะไรก็ถามไปได้ใช่ไหมอันนี้คือไม่มี ไม่เคยตอบไม่เคยสื่อสารแล้วก็สุดท้ายก็เลยมีพวกสแคมโผล่มาสแคมก็คือว่าส่งอีเมลมาถึงเราแล้วก็บอกว่าคุณลงทะเบียนมีปัญหาคุณจะต้องแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้มีปัญหากับรัฐบาลไทยอะไรประมาณนี้สิ่งที่เขาทำมีอยู่แค่ว่าโพสต์เอาไว้ในหน้าแรก Thailand Pass ซึ่งส่วนใหญ่คนก็คงไม่ค่อยสนใจเห็นอะไรเด้งมาก็ปิด คือเขาไม่สื่อสารอะไรเลยอ่ะกับทางตรงกับคนที่ลงทะเบียนนะเขาถ้ามีปัญหาสแคมพวกนี้เขาก็ควรจะส่งอีเมลมาว่ามีอีเมลหลอกลวงแบบนี้นะคือโพสต์ไว้หน้าแรกด้วยแล้วก็มีส่งอีเมลแจ้งมาด้วยหรืออะไรพวกนี้ทำให้บางคนลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยก็นึกว่าที่ลงไปมีปัญหาก็ต้องไปให้ข้อมูลพวกสแคมอีกอย่างเงี้ยนี่คือการสื่อสารที่แย่ถามอะไรไม่เคยตอบ แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากแต่ว่าถ้าเอาทุกอย่างก็คงจะคลิปนี้คงจะยาวมากฉะนั้นก็อีกเรื่องนึงที่คนกลัวกันมากก็คือเรื่องของการจะต้องมารออนุมัติ แล้วก็พอ Test and Go ครั้งหลังสุดมาเนี่ยกลายเป็นว่ามีอยู่2ขั้นก็คือ ต้องให้โรงแรมอนุมัติก่อน แล้วก็ค่อยเป็นควบคุมโรคเป็นคนตรวจใบฉีดวัคซีนของเรา ก็เป็นการเพิ่มระยะเวลาเพราะว่าตอนก่อนที่ Test and Go ครั้งแรกสุดตอนปลายปีที่แล้วจะยกเลิกเนี่ยออฟจำได้เลยว่าช่วงนั้นเนี่ยเร็วกันมากก็คือส่วนใหญ่ก็บอกกันเลยลงไปแล้วปุ๊บแค่ไม่กี่ชั่วโมงมี QR ส่งมาเพราะว่ามันสามารถทำเป็น Auto Approve คือระบบเป็นคนจัดการทั้งหมดได้แต่ตอนนี้ดันมาเพิ่มขั้นตอนให้ต้องมีคนเข้ามายุ่งมาดูฉะนั้น ระยะเวลาก็จะนานขึ้นกว่าเดิมแต่เอาแค่ว่าแค่มีระบบอนุมัติเนี่ยคนก็เครียดกันแล้วคือเครียดกับการอนุมัติฉะนั้น ถ้าไม่มีเรื่องของการอนุมัติเนี่ย Thailand Pass ก็คือจะเป็นแค่การลงทะเบียนธรรมดาก็คือลงปุ๊บได้ QR มาเลยแต่อันนี้เขาต้องรออนุมัติเพราะว่าเขาจะต้องมีคนมาตรวจซึ่งมันไม่ได้มีความจำเป็นใดๆ ก็คือเจ้าหน้าที่สายการบินเนี่ยตอนเราจะขึ้นเครื่องบินเขาจะต้องเป็นคนตรวจอยู่แล้วถ้าคุณมาตรวจทางระบบแล้วคุณบอกว่าตอนขึ้นเครื่องบินคนเดินทางจะสะดวกว่าไม่ต้องตรวจเอกสารใดๆอีกต่อไปอันนั้นก็อาจจะโอเคแต่ตอนนี้ตรวจโดย ระบบ Thailand Pass ไปแล้วก็ยังต้องมาตรวจเอกสารที่สนามบินอีกเป็นการเพิ่มขั้นตอนให้วุ่นวายฉะนั้นโดยรวมแล้วคือ Thailand Pass ไม่มีความจำเป็นใดๆเอาแล้วขอเพิ่มอีกเรื่องนึงออฟเชื่อเลยว่าคือคนเข้ามาตอนเนี้ยที่ขอ Test and Go เนี่ยเดือนนึงต้องเป็นหลายแสนคนแน่นอนเขาไม่มีทางจะมีกำลังคนขนาดนั้นฉะนั้นเชื่อเลยว่าเขาต้องไปจ้างเอกชน มาเป็นคนทำ และวงเล็บก็ประดันไม่เคยตอบด้วยนะแต่ที่สำคัญคือเอกสารทุกอย่างที่เราได้อัปโหลดไปข้อมูลตามพาสปอร์ตข้อมูลต่างๆข้อมูลส่วนตัวของเรา เราจะเชื่อใจเอกชนเหล่านี้ได้มากแค่ไหนในเมื่อเชื่อว่ารัฐไม่ได้เป็นคนจัดเจ้าหน้าที่มาเป็นคนอนุมัติเอง หรือต่อให้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเองก็ตามเนี่ย เราก็ใช่ว่าจะไว้วางใจได้ 100% เพราะอะไรที่มันต้องผ่านให้คนน่ะให้มนุษย์เป็นคนอนุมัติเนี่ยมันก็น่ากลัวหมดที่ออฟเคยลงทะเบียนที่จะเข้าของต่างประเทศมาเนี่ยเขาไม่เคยนะให้ต้องมาอัพรูปพาสปอร์ต ไม่เคย อย่างมากก็เรากรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตซึ่งกรอกแค่บางอย่างด้วยซ้ำอย่างมากก็หมายเลขพาสปอร์ตเท่านั้นแล้วก็ชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ตแค่นั้นไม่ได้ต้องมาอัพรูปพาสปอร์ตก็เหมือนกับเราต้องส่งบัตรสำเนาบัตรประชาชนให้ใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดมีปัญหาเราก็ไปเอาเรื่องใครก็ไม่ได้เพราะถามอะไรไม่เคยตอบฉะนั้นที่ท่านรัฐมนตรีของเราเขาบอกว่าเลิกไม่ได้ต้องเป็นระบบไว้เก็บข้อมูลนักท่องเที่ยวเนี่ยคือเอาไว้เก็บหรือไว้ล้วงข้อมูลกันแน่ ฉะนั้นมันเป็นข้ออ้างสารพัดในการที่จะคงระบบ Thailand Pass เอาไว้ซึ่งต่อให้มีการปรับมาตรการอย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่มั่นคงและแน่นอนคือคุณจะต้องลงทะเบียน Thailand Pass ก็เลยเป็นที่น่าสงสัยว่าเขาไปจ้างอะไรหรือเบิกงบหรืออะไรหรือเปล่าเกี่ยวกับ Thailand Pass ตรงนี้ที่ทำให้ยังไงก็เลิกไม่ได้ ครับก็พูดมาเองซะเยอะเลยอันนี้คือพอดีเห็นข่าวตรงนี้แปลเป็นว่าเราควรจะตัด Thailand Pass ทิ้งไปเลยดีไหมทำไมเราจะต้องรอถึง1กรกฎาคมเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ คือตัดตรงนี้คือเหมือนกับตัดเนื้อร้ายไปเลยอ่ะมันคือเนื้อร้ายจริงๆมันไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นไม่มีประเทศไหนเขาทำกัน วันที่1กรกฎาคมที่เขาบอกจะให้เป็นโรคประจำถิ่นเนี่ยเพื่อที่เรามีความหวังว่าเผื่อเป็นโรคประจำถิ่นแล้วจะได้เลิกมาตรการสารพัดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนจะอยู่อีกห่างไกลเหลือเกิน ถึงแม้ว่าในโลกนี้เนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนไปข้างหน้าหรือประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันอย่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาจะพยายามเปิดโดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆ คือเป็นว่าประเทศอื่นในโลกนี้จำนวนมากเลยเขาเหมือนกับปูพรมแดงให้กับนักท่องเที่ยวกันแล้วให้นักท่องเที่ยวพยายามเข้ามา มันก็น่าแปลกก็คือเราแค่เปิดแล้วก็จะมีเงินแต่อันนี้ทำไมไม่รีบไทยแลนด์ยังคงทำแค่ Travel Bubble เท่านั้น คือมันเหมือนแบบเราเหมือนเป็นพวกโบราณน่ะมาตรการหลายๆอย่างอย่าง Travel Bubble เนี่ยคือเหมือนกับเรากำลัง replay ซ้ำของกลางปี 2021 คือปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่าปีที่แล้วเราก็เล่นมุกนี้ Travel Bubble คือเรายังจะเล่นเรื่องนี้อีกอ่ะทั้งที่เราควรที่จะเปิดให้มันเสรีไปเลยแต่เรายังจะเล่นแบบอย่างเราทำ Air Bubble กับอินเดียใช่ไหมคือเขาอาจจะบิดคำไปนิดนึงแต่ความหมายมันก็อันเดียวกันก็คือเหมือนเจรจากันกับแค่ประเทศต่อประเทศเท่านั้นเหมือนกับมีการตกลงอะไรกันส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้ว่าถ้าเปิดลักษณะนี้ก็คือแลกอะไรกันอันนี้ไม่รู้นะ หรือว่าเปิดกับมาเลเซียออกเป็นข่าวซะนึกว่าจะเข้ากันได้เสรีเปล่าก็แค่เปิดพรมแดนทางบกเท่านั้น คือไทยแลนด์เนี่ยเหมือนยังอยู่ในยุคหินเหมือนยังอยู่ในยุคด้อยพัฒนาอันนี้เอาพูดเองแต่ว่าในนี้เขาบอกว่าคนที่เดินทางเข้าไทยเนี่ยยังคงถูกต้อนรับด้วยกระบวนการที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นเจ้าหน้าที่ที่ใส่ชุด PPE คือทำเหมือนกับว่าโควิดยังคงเพิ่งมาใหม่ๆออฟจะชอบเรียกชุด PPE นี้ว่าชุดอวกาศแล้วก็ยังต้องมีการเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์แล้วยังจะต้องมาตรวจเอกสารเราอีกทั้งที่อ้างว่ามี Thailand Pass แล้วทุกอย่างจะง่ายกลายเป็นว่าคือการเพิ่มขั้นตอนเท่านั้นที่ทำให้เขายากขึ้นกว่าเดิม และสุดท้ายก็ผ่านขั้นตอนตม.ก็คือมี2ขั้นทำไมล่ะตม.เจ้าเดียวก็เช็คได้เหมือนกัน แล้วก็พอผ่านตม.ก็คือถูกส่งไปที่โรงแรมที่ อย่างที่อ๊อฟบอกอ่ะโรงแรมถูกบังคับให้มากินน้ำชาคือหมายความว่าผ่านการอนุมัติกันหลายขั้นตอนมากต้องเป็นชา Extra Plus เท่านั้นซึ่งเป็นระดับเท่าไหร่แล้ววะระดับ3หรือระดับ4แล้วมั้งถึงจะสามารถรับลูกค้าได้แสดงว่ากระบวนการการกว่าจะฝ่ามาเป็นโรงแรมชา Extra Plus เนี่ยก็มีอะไรอีกหรือเปล่า กระบวนการยังต้องให้เจ้าหน้าที่สวมชุด PPE อีกเนี่ยก็มีอะไรอีกหรือเปล่าทำไมยังคงเล่นมาตรการนี้ทั้งที่เขาก็ตรวจก่อนขึ้นเครื่องมาแล้ว แล้วก็ต้องมาบังคับให้นักท่องเที่ยวต้องมาตรวจ PCR ซ้ำอีกรอบนึงในวันแรกที่เข้ามาทั้งที่หลายคนก็บอกว่าฉันเพิ่งตรวจมาแค่บางคนนะตรวจแบบแค่1วันก่อนขึ้นเครื่องมาอย่างเงี้ยโอ้ยเพิ่งตรวจมา24ชั่วโมงหรือไม่เกิน48ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องต้องมาตรวจอีกแล้ว แล้วก็สิ่งที่ต้องลุ้นก็คือพอเข้ามาแล้วก็ต้องภาวนาให้ตรวจแล้วผลเป็นลบเพื่อจะได้มีอิสรภาพอย่างแท้จริงเขาบอกว่ามีเรื่องเล่าเป็นร้อยเรื่องเลยนะเรื่องสยองขวัญเป็นร้อยเรื่องสำหรับคนที่ไม่ได้รับข่าวดีที่พวกเขาหวังไว้แล้วก็ต้องจบลงด้วยการส่งไปกักตัว ในสถานกักตัวแสนแพงเพราะว่าเขาติดเชื้อเป็นบวก แต่อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจก็คือมันจะมีอีกกลุ่มที่เป็น close contact คือตัวเองก็ตรวจแล้วเป็นลบ คือเป็นลบก็ใช่ว่าจะวางใจได้เสมอไปเพราะว่าถ้าตัวเองตรวจแล้วเป็นลบแต่ดันไปนั่งอยู่ติดกับคนที่ตรวจเป็นบวกก็คือเขาบอกว่าข้างซ้ายข้างขวาหรือไม่ได้ติดกันบนเครื่องบินแต่ว่าต้องมาอยู่บนรถคันเดียวกันเขาบอกว่านานเกิน30นาทีอยู่ร่วมในที่ปิดเดียวกับคนที่ตรวจแล้วเจอเป็นบวกก็จะถือว่าเป็น close contact ก็จะต้องกักตัวต่อไปอีก รวมแล้วไม่เกิน10คืนเขาวางไว้แบบนั้น ก็คือถึงเป็นลบก็ยังวางใจไม่ได้ฉะนั้นความหวังของผู้คนก็กลายเป็น1กรกฎาคมซึ่งก็ไม่แน่เพราะว่ามีโอมิครอนสายพันธุ์ใหม่มาช่วยชีวิตคนจัดการประเทศอีกแล้ว ก็เขาก็จะมีความหวังที่จะต่อมาตรการของเขาไปเรื่อยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจฉะนั้น1กรกฎาคมคือตัวเลขที่เป็นวันดีเดย์ที่เขาหวังเอาไว้ว่าเมฆดำครึ้มที่มัน ปกคลุมมาเนี่ยจะหายไปนี่เรายังไม่ได้ ไม่รู้จะทำไงนะเข่งไอ้ที่ความเลวร้ายที่ทำมาเนี่ยก็คือจะจบกันไปเลยงั้นหรือ ก็คือในวันพุธที่ผ่านมานะครับที่เราพูดข่าวนี้ก็วันเสาร์แล้วก็ที่พูดข่าวเหมือนกันว่า1กรกฎาคมจะให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหมแต่เขาก็มีเหน็บเอาไว้ว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนไม่รู้ว่าแผนนี้คือออกมาพูดเพื่อเตะถ่วงดีเลย์พวกเรียกร้องหรือว่าตั้งใจจะทำอย่างนั้นจริงๆถ้าไว้เตะถ่วงดีเลย์พวกเรียกร้องก็คือเหมือนถ่วงเวลาไว้เผื่อว่ามีอะไรมาจะมีสายพันธุ์ใหม่อะไรมาอีกฉันจะได้ต่อมาตรการของฉันไปเรื่อยๆ และเขาก็มีเกณฑ์ซ้อนไปอีกนะครับว่าจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นได้เนี่ย ก็คืออัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะต้องไม่เกิน1ในพันของคนติดเชื้อก็คือ 0.1% ตอนนี้อยู่ที่เกือบๆ 0.2 ตรงเนี้ย 0.2 หรือ 0.25 ถ้ามีพันธุ์ใหม่เข้ามาอีกจริงๆมันก็ไม่มีทางจะต่ำกว่า 0.1 ได้แน่ แถมยังมีตัวเลขที่เขายังพยายามซ่อนไว้อีกหรือเปล่าไม่รู้ในวันที่ข่าวนี้ออกเนี่ยมีรายงานตัวเลขคนติดโควิดในไทยเนี่ย 24,592 คนในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมามีการเสียชีวิต 68 คนแต่ว่ายังมีตัวเลขอีกมากกว่า 40,000 คนที่เป็นบวกจาก ATK ที่ไม่รวมคือเหมือนพยายามจะไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่รวมตัวเลขนี้ทำให้โควิดในของไทยเนี่ยมันยังดูดีอยู่งั้นหรือทั้งที่ต่างประเทศเนี่ยเขาพุ่งแบบว่าอย่างนิวซีแลนด์เราเคยพูดจากเดิมที่ติดเชื้อแค่ หลัก10หรือหลักร้อยตอนนี้ 20,000 คือเพิ่มเป็น100เท่าแต่ไทยแลนด์ยังเพิ่งแซงของเดิมมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองของเดิมเราเคยทำยอดไว้ 20,000 กว่าเหมือนกันตอนนี้พ้นของเดิมมานิดเดียวเท่านั้นเองคือไทยแลนด์จะพยายามสร้างภาพตัวเลขว่าถึงฉันจะพุ่งฉันก็ไม่พุ่งเหมือนกับประเทศอื่นเขาเหมือนกับการแพทย์ของฉันเนี่ยเก่งมาก แล้วก็ท่านรัฐมนตรี ของเราเนี่ยท่านโควิดกระจอกก็บอกว่าแผนในวันที่1กรกฎาคมเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ถ้าตามประโยคนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับสุขภาพของประชาชนกับเศรษฐกิจจะต้องมาควบคู่กัน คือมันไม่ใช่คำประกาศที่แข็งขันคำประกาศที่แข็งขันมันก็คือพวกเราจะต้องทำให้ได้เพื่อที่เศรษฐกิจของเราจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เรื่องของสุขภาพเนี่ยไว้ใจการแพทย์อันสุดยอดของพวกเราได้เลย แล้วก็เศรษฐกิจจะฟื้นฟูคือถ้าแข่งขันคือประมาณว่าจะต้องทำให้ได้แต่นี่คือก็ต้องขึ้นอยู่กับคือมันต้องดูเรื่องของสุขภาพคนในประเทศด้วยเป็นควบคู่กันไปด้วยเป็นสำคัญนะถ้าเกิดว่ามันเกิดพุ่งเกิดเลวร้ายลงขึ้นมานี่อีกเนี่ยเราต้องเลือกฝั่งนั้นนะเราก็จะต่อมาตรการไปอีก แล้วก็ยังมีอีกครับที่จะยังไม่เลิกถ้าเกิดคนจัดการประเทศชุดนี้จะยังอยู่ต่อให้กลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามประชาชนยังจะต้องถูกให้ใส่หน้ากากหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่มแล้วก็ล้างมือแล้วก็ตรวจแอนติเจนบ่อยๆแล้วก็ฉีดวัคซีน เหมือนว่าวัคซีนเนี่ยจะเริ่มเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เขาจะเอามาให้มีระเบียบวินัยอ่ะ ไปไปมากลายเป็นว่าไอ้1กรกฎาคมเนี่ยจะเป็นแค่ยาหอมเพราะว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆหรือเปล่าใน1กรกฎาคมเราก็ต้องมาดูกันนะครับแล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ